ฉันผุสดี ธนาไกรกิติ เจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดไอเทียมอินโนเวชั่นวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะเป็นโปรตีนจากเนื้อไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะตัวนี้เราทำเป็น stick นะคะเป็นลักษณะก็คือเป็นเนื้อไก่บดแล้วก็หมักด้วยน้ำหมักสมุนไพรซึ่งจริงๆแล้วน้ำหมักตัวนี้เราทำเกี่ยวกับไก่ย่างมันก็เลยกลายเป็นสติ๊กไก่ย่างสมุนไพรตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่เรา มุ่งเน้นให้กับผู้ที่ต้องการเพิ่มโปรตีนในร่างกายอย่างเช่นผู้ออกกำลังกายหรือผู้ที่ฟื้นจะฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังการเจ็บป่วยแล้วก็ในเด็กที่กำลังเจริญเติบโตนะคะเป็นเป็นตัวที่สามารถควบคุมน้ำหนักได้สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะและตัวของไก่ย่างสติ๊กนี้นะคะเรามีการใช้น้ำมันงาซึ่งเป็นน้ำมันที่มีคุณประโยชน์กับร่างกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยค่ะก็เลยจะจะอยู่ในส่วนของอาหารสุขภาพนะคะก็ขอฝากไก่สติ๊กไก่ย่างสมุนไพรนี้ไว้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จะออกจำหน่ายตามท้องตลาดในเร็วๆนี้ค่ะขอบคุณค่ะ